นพคอมบอกว่ารบกวนถามหมอบอสครับผลรวมดีแต่มีคู่เสียมีผลไหมครับหมอบอสจัดเลยครับ
จากที่ศึกษามาจากที่ศึกษาและจากเก็บประสบการณ์มานะครับ คู่เสียเนี่ยมีผลมากกว่าผลรวม คู่เสียยังไงก็มีผลมากกว่าผลรวมครับ เหตุผลง่ายๆมันอันนี้อาจจะผูกโยงไปกับเรื่อง หลักฮวงจุ้ยด้วยนะฮะหลักฮวงจุ้ยนี่เขาบอกว่า อะไรที่เราเห็นบ่อยที่สุด อะไรที่เราเห็นบ่อยอะไรที่เราทำบ่อยตัวนั้นแหละจะเป็นมีพลังงานเหมือนการตั้งภาพหน้าจอแบบว่าปีเนี้ยคุณชง คุณต้องเอาลากามาแก้คุณเอารูปลากามาคุณเอารูปไก่รูปหมูมาตั้งไว้หน้าจอหลักเดียวกัน
อ่า
พลังงานของตัวเลขเนี่ยมันจะมีเฉพาะที่เราเห็นบ่อยๆหรือเรากดบ่อยๆ เหตุผลอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้กดผลรวมลงไป เราไม่ได้กดลงไปนะครับเวลาผมชอบพูดกับลูกค้าอย่างนี้นะว่า
อืม
<coughs> ถ้าเขามาถามผมนะผมจะบอกว่าเวลาเขาถามเบอร์คุณอ่ะคุณบอกผลรวมไหม คุณไม่ได้บอกผลรวม
รวมไม่ทัน
เวลาคุณถามเบอร์คนอื่นคุณเอาผลรวมไหมคุณไม่ได้เอา ประมาณนั้น มันก็เลยเป็นหลักของพลังงานครับอะไรที่เห็นบ่อยฟังบ่อยกดบ่อยนะประมาณนั้นแหละครับฉะนั้นผลรวมเนี่ยถ้าถามว่าจะมีผลไหมผมคงตอบ 100% ไม่ได้ บางคนอาจจะมีผลแต่คงไม่มีผลชัดเจนเพราะจากที่ท่านอาจารย์นิติกิจเก็บสถิติมาตัวผมเองเรียนกับท่านมาและตัวผมเองเนี่ยมา adapt เข้ากับศาสตร์ของผมด้วยเก็บประสบการณ์มาด้วยผมดูดวงตั้งแต่ม.3 นะจนผมถึงวันเนี้ยผมก็กล้าพูดได้ว่าผมดูดวงมาเป็น10 ปี ผมก็ยังไม่รู้สึกว่าผลรวมเนี่ยจะมีผลชัดเจนฟันธงของชีวิตคนนอกจากคู่ครับบางคนผลรวมโคตรดีเลยครับมาหาผมนะเคสที่มาหาผมผลรวม56นะหมอผลรวม39นะหมอ42นะหมอมาผมทายปั้งเลยคุณมีเขามีเลขอะไรเขามีเลข72ผมทายคุณเป็นหนี้ใช่ไหม คุณเป็นหนี้เงินคุณไม่พอใช้ปัญหาครอบครัวคุณมีแน่นอนเขาอึ้งเลยเขาบอกเอาอาจารย์เนี่ยก็หมอคนนั้นมันบอกว่าผลรวมดีอะหมอคนนั้นเขาบอกผลรวมดีเขาขายหนูมาเป็น 5,000 เป็นหมื่นเลยนะ เจอเคสนี้บ่อยมากครับบางทีขอพูดนิดนึงนะพูดจะมัน
อันนี้เรื่องจริงอันนี้ผมก็เจอประจำ
ว่า เพราะเขาชอบจะมาเถียงผมประมาณนี้ว่าก็ซื้อกับอาจารย์นี่มาเนี่ยเขาดังจะตายอย่างนั้นอย่างนี้เขาเอาศาสตร์ผลรวมอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็แบบผมถ้าผมเถียงไม่ได้นะถ้าสมมุติว่าผมอธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจผมจะพูดคำเดียวว่าพี่ใช้แล้วรวยไหม ผมถามคำนี้เลยพี่ใช้แล้วรวยพี่ใช้มา3 ปี2 ปีชีวิตพี่ดีขึ้นหรือเลวลงนั่นแหละตัวตัดสินพี่ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทุกคนก็จะว่าจริงอย่างที่หมอพูด จริงเลยอย่างบางคนมีเลข27บางคนมีเลข70 17อย่างเงี้ย18โดนโกงอย่างเงี้ยอันนี้เห็นบ่อยมากโดนโกงครับ18กับ48เนี่ยระวังให้ดีเท่าที่เจอมาครับประมาณนั้นฉะนั้นตอบได้เลยครับว่าผลรวมเนี่ยจะมามีเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะมากครับไม่เยอะ
อ่า เนี่ยหมอบอสพูดมีเหตุผลนะเดี๋ยวผมจะพูดแบบในอีกมุมหนึ่งเผื่อหมอบอสเอาไว้พูดได้นะครับ
ครับได้ครับ
ก็คือว่าผมมันโดนถามเยอะแล้วด้วยความที่ผมเป็นพ่อค้านะผมจะไม่ค่อยมีมุมแบบหมอดูที่คอยตามเก็บสถิติอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับคือผมต้องไปศึกษาเพราะไม่งั้นยืนในหน้าปกเว็บไซต์ไปที่ไหนคนก็ถามถ้าผมตอบไม่ดีหน้าผมแหกถูกไหมผมก็ศึกษาเลยครับว่า หนึ่งผลรวมมายังไง ผลรวม บางคนก็พูดว่าจริงๆตัวเลขอ่ะเป็นศาสตร์จากอียิปต์บางคนก็พูดว่ามาจากฝรั่งมาจากยุโรปบางคนก็พูดว่ามาจากอาจารย์
อืม
ที่มาจากที่ท่านดังในเรื่องของการตั้งชื่อที่ใช้ผลรวมอะครับ อาจารย์อะไรนะ จำชื่อท่านไม่ได้ขออภัยนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะเท้าความให้แบบนี้ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยยุโรปอะครับหรือฝรั่งผมไม่รู้ประเทศนะ อาจารย์ที่ดังเรื่องการตั้งชื่อด้วยใช้เป็นการผลรวมเนี่ยท่านไปเอาวิธีเดียวกันจากฝั่งยุโรปมาหรือฝรั่งเนี่ยครับมาแล้ว
อืม
คนเนี่ยก็ไปสืบต่ออ๋อ มันเป็นของฝรั่งนะแต่ก็มีคนที่สืบลึกกว่านั้นเนี่ยคือวิชาไอการตั้งชื่อจากตัวเลขผลรวมอะไรเนี่ยการดูตัวเลขอ่ะมันมีมาจากอียิปต์แล้วฝรั่งเอาจากอียิปต์มา เสร็จแล้วพอมันมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ท่านนี้เขียนตำราไว้ซึ่งอาจารย์เขียนไว้ผลรวมใช้กับการตั้งชื่อเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเลยนะครับ และท่านก็ถือว่ามีชื่อเสียงและท่านดังตำรานั้นมันคือการตั้งชื่อมันเกี่ยวอะไรกับเบอร์โทรศัพท์มันเกี่ยวอะไรกับผลรวมสุดท้ายมีคนเอาวิธีเดียวกันครับลงมาใส่ทะเบียนรถลงมาใส่ทะเบียนบ้านจนถึงปัจจุบันยังไม่มีใครพูดเลยครับว่าทำไมทำนายทะเบียนรถแม่นมากเลยค่ะทำนายทะเบียนบ้านแม่นแม่น
อืม ครับ
มันไม่มี
ใช่
แล้วก็เอามาใส่เบอร์โทรศัพท์ดุ้นๆเลยด้วยการที่คุณยังไม่ทันแปลงวิชาเลยสถิติมีไหม
ใช่
เรียนแล้วคนยอมรับจริงไหมไม่มี
ใช่ ครับ
เนี่ยครับคือปัญหา
อีกศาสตร์หนึ่งที่ผมเจอปัญหาบ่อยๆนะครับคุณที อันนี้ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะฮะ ศาสตร์ทักษะ
อันนี้ก็น่ากลัว
ที่เป็นปัญหามากที่ผมแบบผมไม่รู้จะอธิบายให้เขาฟังยังไงจนผมต้องนั่งเขาจับเขามานั่งแล้วสอนให้รู้ว่าทักษะคืออะไร ครับ
คือเราเรียนโหราศาสตร์เราก็ต้องเรียนกันหมดแล้วทักษะเนี่ย
ผมจะต้องเอามาแบบว่าเนี่ยทักษะเขาเอาไว้ดูดวงนะครับเนี่ยบริวารอายุเดชศรี
ใช่ครับ
สหมนตรีแล้วเอาไปไล่ว่าดาวปีเนี้ยดาวอาทิตย์เป็นอะไรเป็นกาลีไม่เป็นบริวารเป็นอุตสาหเขาเอาไว้ดูดวงผมต้องมานั่งอธิบายขนาดนี้นะเพราะเวลาลูกค้ามาอาจารย์หนูเกิดเขาบอกว่าหนูเกิดวันอาทิตย์ห้ามเอาเลข6เป็นกาลี ผมก็ตอบไป6แปลว่าเงินนะคุณ6นี่เงินนะเสน่ห์นะคุณไม่เอาหรอผมพูดอย่างนี้เลยนะแล้วคุณจะเอาเรื่องเสน่ห์เรื่องเงินคุณจะเอาเลขอะไร <laughs> คุณจะเอาเลขอะไรผมก็งง
มันปิดประตูการทำนายวิธีของเราเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เถียงกันบ่อยเหมือนกันแต่ว่า
คือมันจะมีอันนี้ครับหมอบอสคนมันเชื่อเพราะว่ามันทายแม่นไงแต่ถามว่ามันทายแม่นจากอะไรก็คุณเอาวันเดือนปีเกิดให้เขาอ่ะ
ใช่ ใช่
มันจะไม่ทายแม่นได้ไง มันคือวิชาการดูวันเดือนปีเกิดแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาบอกว่ามันเป็นกาลกินีอ่ะผมถามกับทักษะมีทักษะวันนะคุณจะเปลี่ยนกาลกินีทุกปีอ่ะ ถ้าทักษะประจำดวงเนี่ยงั้นทำไมคุณไม่เอากาลกินีคุณไม่เอาวินาศคุณไม่เอาอริคุณไม่เอาพวกเร็วๆพวกนี้มาคุณโดนห้ามอีก4ตัวเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> ในดวงเนี่ยแล้วคุณไปดูดาวของคุณเนาะดาววินาศเนาะอย่างเงี้ยนะ ดาวมรณะ
ใช่ ใช่มีมรณะมีอริมีอะไรอีกผมบอกอย่างนี้คุณไม่โดนไปห้ามไป5เบอร์6เบอร์คุณไม่ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์แล้ว ใช่ไหมครับและศาสตร์พวกนั้นก็ไม่เคยบอกว่าเอามาทำนายเบอร์โทรศัพท์แล้วแม่นด้วยนะ
ใช่ ไม่มีสถิติด้วยครับไม่มีสถิติเลยแล้วหลายคนที่ใช้เนี่ยพอมาหาผมนะฮะเหมือนคนไข้ที่ผมต้องมานั่งแก้บ่อยมาก
จริงครับ
ทำมา3 ปี2 ปีชีวิตแย่ลงชีวิตอยู่กับที่นิ่งดิ่งบางคนนะฮะอยากใช้แค่เลขสีเลขมูลละอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเลขห้าเลขห้าเลขหนึ่งซ้ำกันอยู่งั้นเลขห้าเลขหนึ่งเลขเก้าเรื่องของเขาไม่รู้นะซ้ำกันซึ่งมันไม่ครบธาตุมันไม่ครบองค์ประกอบเลยผมก็ทายไปเลยคุณใช้มาคุณขี้เกียจลงใช่ไหมคุณใช้มาคุณหมดไฟในชีวิตใช่ไหมผมจนพูดอย่างนี้เลยนะเขาบอกใช่อาจารย์แล้วมันนิ่งมากชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเลยอะไรเงี้ย ก็เจอประมาณ
จริงครับจริงเมื่อกี้มีคนตอบว่าอาจารย์ภูหลวงถูกต้องครับคนที่ตั้งดังอาจารย์ที่เขาดังตั้งชื่อ
อ๋ออาจารย์ปูหลง
ด้วยการผลรวมที่ดึงมาจากฝั่งฝรั่งเนี่ยก็คืออาจารย์ภูหลวงเป็นคนแรก
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะครับก็เราก็ยกท่านไว้เนาะเพราะว่าท่านทำไว้คือศาสตร์การตั้งชื่อครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่เรา discuss กันเนาะว่า วิชาเรียนเป็นหลักก็ไม่มีสอนแบบจนคนอื่นเอาไปใช้แล้วไปทายจนแม่นจนเป็นชื่อเสียงที่ศาสตร์อาจารย์นิติกิจก็ไม่มี
ใช่ครับ
แล้ว มันเป็นความน่ากลัวของคนไทยคืออะไรรู้ไหมครับเชื่อโดยขาดวิจารณญาณเชื่อโดยขาดความรู้เชื่อโดยขาดการพิสูจน์ แล้วเนี่ยถึงได้แบบโหราศาสตร์ถึงได้หม่นหมองมันมีคนแบบมาขยี้โหราศาสตร์เยอะมากเลย
ใช่
ผมต้องเอาตัวลงไปเรียนเพื่อไปหาคำตอบมาตอบพวกคุณในวันเนี้ย ไม่ได้พูดโดยที่ไม่เคยเรียนนะ อาจารย์นิติกิจไม่เคยสอนผมนะครับเขาพูดคำเดียวไปเรียนไปเรียน <laughs> ผมบอกไปเรียนก็ได้ไปเรียนก็ได้ทั้งที่ผมไม่ได้ชอบโหราศาสตร์แบบขนาดแบบโอ้อยากเป็นนักโหราศาสตร์นะ
ครับ
แต่พออยู่ตรงเนี้ยก็ต้องหาคำตอบไม่ได้ว่ามั่วๆซั่วๆครับ